สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pithayarporn NUTTHANUNKHUN รหัสนิสิต หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองเก้าหกสอง จะมานำเสนอในหัวข้อ ผู้นำการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ ในรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร รหัสวิชา ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ค่ะ โดยดิฉันขอแนะนำผู้นำการเกษตรที่ดิฉันชื่นชอบ นั่นคือ ดรนอร์แมน บอร์ล็อก หรือ ดรนอร์แมน เออร์เนสต์ บอร์ล็อก เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านเกษตรกรรมชาวอเมริกัน ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งการปฏิวัติเขียว หรืออีกชื่อในนามผู้ช่วยโลกจากความอดอยากค่ะ ประวัติของดรนอร์แมน บอร์ล็อก ดรบอร์ล็อกเกิดในวันที่ สิบห้า มีนาคม ปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ในรัฐโอไอวา ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านป่าไม้จากมหาวิทยาลัยมินนิโซตาในปีคศหนึ่งเก้าสามเจ็ด และปริญญาเอกด้านพยาธิวิทยาพืชและพันธุศาสตร์ในปีคศหนึ่งเก้าสี่สอง หลังจากนั้นก็ได้เริ่มทำงานกับบริษัทดูพอยต์ ก่อนจะได้รับเชิญจากมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้ไปทำงานในเม็กซิโกในปีคศหนึ่งเก้าสี่สี่ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนประวัติศาสตร์เกษตรกรรมโลกค่ะ ผลงานเด่นๆของดรนอร์แมน บอร์ล็อก ก็จะมีการพัฒนาพันธุ์ข้าวสาลีพันธุ์เตี้ย ที่เป็นการช่วยเพิ่มผลผลิต และก็ลดความเสี่ยงจากการล้มของต้นข้าวสาลี การปฏิวัติเขียว ซึ่งเป็นผลงานที่ทำให้ประเทศทั้งหลายมีความมั่นคงทางอาหารมากขึ้น และการก่อตั้งศูนย์วิจัย ซี ไอ เอ็ม เอ็ม วาย ที ในปีคศหนึ่งเก้าหกสี่ ในประเทศเม็กซิโก มาดูเจาะลึกในผลงานแต่ละผลงานของดรนอร์แมน บอร์ล็อกกันดีกว่าค่ะ การพัฒนาพันธุ์ข้าวสาลีพันธุ์เตี้ย ดรนอร์แมน บอร์ล็อกได้พัฒนาโดยการผสมพันธุ์ระหว่าง ข้าวสาลีพันธุ์ท้องถิ่นของเม็กซิโกกับข้าวสาลีพันธุ์เตี้ยจากญี่ปุ่นที่ชื่อว่าโนรินเทน โดยหวังว่าจะเพิ่มผลผลิตและลดความเสี่ยงจากการล้มของต้นข้าวสาลีได้ โดยผลลัพธ์ที่ได้ตอนสุดท้ายก็น่าพึงพอใจค่ะ พันธุ์ข้าวสาลีที่พัฒนาขึ้นมามีความสามารถที่จะรับน้ำหนักได้ดี และก็ผลผลิตสูง ซึ่งช่วยการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และก็ลดปัญหาความอดอยากได้ในหลายประเทศค่ะ โดยเทคนิคนี้ก็ได้ถูกนำไปพัฒนาพันธุ์ข้าว และพันธุ์ข้าวโพดในหลายประเทศค่ะ เช่น อินเดีย ปากีสถาน หรือแม้แต่ประเทศไทย เพื่อเพิ่มผลผลิตและก็ความมั่นคงทางอาหารมากขึ้นค่ะ ต่อไปคือการปฏิวัติเขียว The Green Revolution โดยแนวคิดของการปฏิวัติเขียวคือการนำเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ เช่น การใช้พันธุ์พืชที่ให้ผลผลิตสูง การใช้ปุ๋ยเคมี และการใช้สารเคมีทางการเกษตร การชลประทาน และการควบคุมโรคพืช มาใช้ในการเกษตรเพื่อเพิ่มผลผลิตและความมั่นคงทางอาหาร โดยดรบอร์ล็อกก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพันธุ์ข้าวสาลีพันธุ์เตี้ย และได้เผยแพร่เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ไปยังหลายประเทศ ซึ่งช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและลดปัญหาความอดอยากทั่วโลก การปฏิวัติเขียวจึงช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรเป็นอย่างมากในหลายประเทศ และช่วยลดปัญหาความอดอยากได้ในหลายภูมิภาค และบทบาทในครั้งนี้ก็ทำให้ท่านได้มีโอกาสรับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ในระหว่างเกิดการปฏิวัติเขียว ดรนอร์แมน บอร์ล็อกก็ได้ก่อตั้งศูนย์วิจัย ซี ไอ เอ็ม เอ็ม วาย ที ขึ้นในปี คศ หนึ่งเก้าหกหก ซึ่งคือศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวสาลีระหว่างประเทศในประเทศเม็กซิโก เพื่อทำการวิจัยและพัฒนาข้าวโพดและข้าวสาลีให้มีผลผลิตสูงและก็ต้านทานโรค โดย ซี ไอ เอ็ม เอ็ม วาย ที มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพันธุ์พืชให้มีผลผลิตสูง และเผยแพร่เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ไปยังหลายประเทศ ซึ่งช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร และ ซี ไอ เอ็ม เอ็ม วาย ที ยังทำงานร่วมกับหน่วยงานวิจัยการเกษตรในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย เพื่อพัฒนาพืชผลที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความต้องการของเกษตรกรในแต่ละประเทศ รางวัลและเกียรติประวัติต่างๆ ที่ดรนอร์แมน บอร์ล็อกเคยได้รับ รางวัลแรก รางวัล Nobel Peace Prize หรือรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี คศ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ท่านได้รับรางวัลนี้เนื่องจากการมีส่วนช่วยในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และลดปัญหาความอดอยากทั่วโลก โดยเฉพาะกับประเทศที่กำลังพัฒนา เช่น เม็กซิโก อินเดีย และปากีสถาน ผ่านการพัฒนาพันธุ์ข้าวสาลีพันธุ์เตี้ยที่ให้ผลผลิตสูงและยังต้านทานโรค และท่านยังเป็นผู้เดียวในสาขาการเกษตรที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพอีกด้วย สอง Presidential Medal of Freedom หรือเหรียญรางวัลแห่งเสรีภาพในปี คศ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ท่านได้รับรางวัลนี้จากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเพื่อยกย่องผลงานด้านการเกษตรและการต่อสู้กับความอดอยากของเขา และรางวัลนี้เป็นหนึ่งในรางวัลพลเรือนที่มีเกียรติสูงสุดในสหรัฐอเมริกา สาม National Medal of Science หรือเหรียญทองแห่งชาติด้านวิทยาศาสตร์ ในสาขาชีววิทยาในปี คศ สองพันสี่ ดรบอร์ล็อกได้รับรางวัลนี้เพื่อยกย่องผลงานด้านวิทยาศาสตร์การเกษตรของเขา และ สี่ Congressional Gold Medal หรือเหรียญทองสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกา ในปี คศ สองพันหก และท่านได้รับรางวัลนี้เพื่อยกย่องผลงานด้านการเกษตร และเป็นผู้เดียวในสาขาการเกษตรที่ได้รับเหรียญทองสภาคองเกรส ทำไมดิฉันถึงชื่นชมดรนอร์แมน บอร์ล็อก แน่นอนว่าผลงานของท่านก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วจากการช่วยเหลือผู้คนหลายร้อยล้านคนจากความอดอยากทั่วโลก จนได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเลยด้วย แต่ท่านไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่พืชผลในนา แต่เปลี่ยนแนวคิดของทั้งโลกว่าเกษตร คือกุญแจสำคัญของการพัฒนาความยั่งยืนค่ะ และถึงแม้ดรบอร์ล็อกจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ท่านก็ไม่ได้ทำงานแค่ในห้องแลบ ท่านได้ลงพื้นที่ได้ทดลองร่วมกับเกษตรกร แล้วก็ยังผลักดันภาครัฐให้สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วย เพราะท่านเชื่อว่าความหิวโหยไม่ควรเป็นโชคชะตาของใคร และการใช้ความรู้เพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชนพื้นฐาน ดิฉันชื่นชมดรบอร์ล็อกไม่ใช่แค่เพราะผลงานวิชาการ แต่เพราะว่าท่านเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ใช้ความรู้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และพิสูจน์ว่าเกษตรกรรมนั้นเปลี่ยนโลกได้จริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ดิฉันขอปิดท้ายด้วยคำพูดของดรบอร์ล็อกค่ะ If you desire peace, cultivate justice, but at the same time cultivate the field to produce more bread, otherwise there will be no peace. หรือหากคุณต้องการสันติภาพจงเพาะปลูกความยุติธรรม และจงปลูกพืชเพื่อสร้างอาหารให้มากขึ้นด้วย